สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาชมคลิปนะคะเป็นคลิปสั้น Pick a Card นะคะวันนี้ก็ จะใช้ไพ่คุกกี้นะคะ Story Tarot นะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด2กองนะคะคอนเทนต์ของเราก็คือว่า เขาก็มีใจหรือว่าเราคิดไปเองนะคะ คลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนโสดหรือคนที่แบบแอบมองแอบชอบนะแอบมองแอบชอบเป็นสไตล์นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงในสิ่งที่คุณอยากรู้หรือควรรู้กับคนที่คุณนึกถึงอยู่ในหัวนะคะวันนี้จะมีทั้งหมด2กองกองที่1นะคะ Alolite นะคะ กองที่2นะคะ Black Labradorite นะคะ เลือกไพ่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหมอโบจะ สับให้แล้วก็เลือกให้พลังงานของเขาคนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอสัก กองละ5ใบนะคะ กองละ5ใบเนาะ เขาคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะเขาก็มีใจหรือว่าเราคิดไปเองที่เขาแบบ การกระทำของเขาการแสดงออกของเขานะคะ เรามาส่องเขาซิ <laughs> ส่องได้ส่องดีนะคะเอาละค่ะไปเริ่มกันเลยนะคะ เลือกกองไหนบ้างนะเริ่มต้น สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะ มาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะคะไปกันเลยค่ะ Alolite 23นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาก็มีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองนะคะมาเริ่มซิ คนคนนี้เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่น คนนี้น่าจะเป็นคนขี้งอแงนะ <laughs> เป็นคนขี้งอแงนะคะขึ้นมาน้ำตาไหลเป็นคนที่งอแงเป็นคนที่แบบเขามีความเศร้าอยู่ในใจนะคะเขามีความเศร้าอยู่ในใจขึ้นมาเลยนะคะช่วงนี้เขาน่าจะเจอวิกฤตของชีวิตนะคะ เขาน่าจะเจอวิกฤตของชีวิตอะไรบางอย่าง เอาละค่ะพลังงานของเขานะคะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้เป็นคนที่โรแมนติกเป็นคนที่แบบว่ามีความสร้างสรรค์นะคะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคนคนนี้Three of Pentacles นะคะเอาละค่ะทีนี้มาดูว่ากับคุณเขาเป็นยังไงบ้างกับคุณเขาเป็นยังไงบ้างเหมือนเขาแบบทำตัวแบบเนี้ยนะคะที่จริงเขามีใจให้เราหรือเราคิดไปเองคะมาดูซิเขามีใจให้คุณหรือว่าคุณคิดไปเอง Queen of Wands ขึ้นมานะคะเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ชอบเช็คเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะเหมือนแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบ เซ็กซี่อ่ะนะคะจะชอบเช็คเรตติ้งเช็คเสน่ห์มาดูว่าเขามีใจให้คุณหรือเปล่า อ่ะหมอโบว่าเขามีใจให้คุณนะคะ เขาก็รู้สึกแบบดูสิ อันนี้อะไร The High Priestess ขึ้นมานะคะ ในใจลึกๆนะคะ เขารู้สึกนะคะ ไม่ใช่เขาไม่รู้สึก เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมันเหมือนว่า ไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์มองตากัน หรือว่าในสถานะของการแอบชอบ ถามว่าเขารู้สึกถึงคุณไหม เขารู้สึกนะคะ มีใจไหมล่ะ Queen of Cup มีใจค่ะ รู้สึกมีใจ เอามีใจจริงๆนะคะ เขารู้สึกแล้วก็มีใจกับคุณจริงๆ คุณไม่ได้คิดไปเอง เพราะว่า The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย มันมีอารมณ์ของความผูกพันของความที่แบบไม่ธรรมดานะคะคนคนนี้ มาดูเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขาก็รู้สึกแล้วก็มีใจนะคะไม่ใช่คุณคิดไปเองแน่นอนนะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ คนคนนี้ Judgment นะคะ เขามองคุณเป็นคนที่เปิดเผย นะคะ เป็นคนที่เปิดเผย เป็นคนที่แบบว่า happy อ่ะ เป็นคนร่าเริงสดใสนะคะ เป็นคนร่าเริงสดใสน่ามองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า Five of Swords เนี่ย มันจะเป็น energy ของคนที่ ระแวงระวัง เหมือนเขาจะระวัง เขาจะกลัวคุณรู้ <laughs> เขาจะกลัวคุณรู้ เหมือนแบบคล้ายๆแบบว่าคุณแสดงออกอีกแบบนึง แต่ที่จริงอ่ะ คุณรู้ทันเขานะประมาณเนี้ย เหมือนเขาก็กลัวคุณรู้ว่าเขามองคุณหรือว่ารู้สึกกับคุณยังไงด้วยนะคะ Two of Swords Two of Swords ขึ้นมา 50-50 เขาไม่มั่นใจตัวเองหรอกว่าคุณนะคิดยังไงกับเขานะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเขาไม่มั่นใจว่าคุณคิดยังไงกับเขา แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเปิดเผยชัดเจนน่ารักเป็นคน happy friendly นะคะ แต่บางครั้งเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ดังนั้นนะคะ ความที่แบบว่ารู้จักคุณหมอโบว่าเขาไม่ได้รู้จักคุณพอ 100% นะคะ เขาแค่แบบว่าไม่มั่นใจ ลังเลหรือว่าไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขานะคะ แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณมันมีแน่นอนในใจลึกๆนะคะ มันเหมือนแบบว่าคุณสามารถมองออกผ่านแววตาอะไรบางอย่างได้ถึงเวลาที่เขาเศร้านะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณรู้ใจเขานี่แหละคือสิ่งที่แบบความรู้สึกในใจของเขาเหมือนคุณรู้ใจเขาเวลามองตา เวลารู้สึกหรือว่าสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขารู้สึกนะ แต่ว่ามีใจเท่าไหนนะไม่รู้นะคะ แต่ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะ มานี่ ทีนี้เรามาดูกองที่สองกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ Black Labradorite นะคะหินแห่งตาที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นแบบสุดยอดนะคะ Master Healing เหมือนกันนะคะสำหรับการทำสมาธิขั้น Spiritual สูงสุดเลยนะคะ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน อันนี้เป็นรุ่นที่ 9 ที่หมอโบแบบว่าให้นักเรียนนะคะนะ รุ่นที่ 9 ให้ Black Labradorite นะคะ เอามาดูสำหรับคนที่คุณถามถึงเขามีพลังงานแบบไหนคะ คนนี้นะคะฮอตมากเลยอ่ะ คนนี้ฮอตมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบฮอตมั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์ มีคนแอบชอบเยอะคนเนี้ยนะคะ เขาเป็นแบบ เป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ <laughs> มีความฮอต มีความเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง บุคลิกก็แบบมาดซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย คือเป็นคนมีทรง เป็นคนมีบุคลิก มีแบบแรงดึงดูดนะคะ ให้น่าค้นหาด้วย Page of Cups เขาเป็นคนน่ารักมาก คนเนี้ย The Lover เสน่ห์นี้ double เลยนะคะ เขาเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีแรงดึงดูด มีเซนส์นะคะ แล้วเป็นคนที่แบบว่าใครรู้จักเขาก็อยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นน่ะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ เขาเป็นได้ทั้งชาวราศีเมถุน กรกฎมีนพิจิก หรือว่า กรกฎมีนพิจิก หรือเมถุนนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นชาวธาตุลม เอ้ย ไม่ใช่ ธาตุไฟผสมนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนี้เขามีใจให้คุณหรือเปล่า หรือว่าคุณคิดไปเองนะคะ ทำไมคุณถึงถามอันนี้ มาดูซิ เขามีใจให้คุณไหม หรือว่าคุณคิดไปเอง เขามีใจไว้ Devil ขึ้นมาเลย <laughs> Devil ขึ้นมาเลยอะ สุดโต่งนะเนี่ย อ่ะ Six of Cups เขามีใจค่ะ คุณ Seven of Pentacles แต่เขาเป็นคนไม่แสดงออกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ มี Devil ขึ้นมา คนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ถ้าฉันชอบใคร ฉันชอบมาก เกลียดเกลียดมากนะ อย่างเงี้ย มันมีอารมณ์ของความแบบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบมาก แต่ถ้าชอบก็แบบว่าไม่มีเงื่อนไขอะนะคะ แล้วก็ถามว่าเขามีใจให้คุณไหมหมอบอกว่าเขามีใจให้คุณนะ ดูสิ Two of Cups ขึ้นมาเลยอะเขามีใจให้คุณนะคะ จริงๆด้วย เขาชอบคุณแล้วเขาถึงขั้นรักเลยอะนะคะ ดีใจละสิ อ้าว <laughs> ดีใจละสิ อุ๊ย King of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่อดทนมาก เหมือนเป็นคนที่อดทนกับคุณมากอะค่ะ ไม่รู้ว่าพวกคุณแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบ หรือคุณอยากจะแบบ เฮ้ย เขาแสดงอาการแบบเนี้ย เขาชอบเราหรือเปล่า เขาชอบค่ะ เขาชอบ ดูสิ เขาชอบคุณ เขามีใจให้คุณ อาจจะหลงไหลคลั่งไคล้อะไรบางอย่างในตัวคุณมาดูซิ เขาชอบอะไรในตัวคุณคะ ว้าว เขาชอบความครีเอทีฟของคุณ เขาชอบความมั่นใจของคุณ เขาชอบการที่คุณเป็นคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ คือมันน่าเอ็นดูอ่ะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบคุณนะคะ น่าเอ็นดู แล้วก็ เหมือน ใจดีนะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันนะเนี่ย คุณกับเขา เป็นคนจิตใจดี เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนน่ารักนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ได้แบบเริ่มต้นใช่ไหมอ่ะ นะคะหรือยังไม่ถึงเริ่มต้นแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นถึงขั้นเป็นแฟนละอะนะคะ หรือว่าไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือไม่ได้เริ่มต้นก็ได้ มีพลังงานของเดวิลนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาไม่พร้อม หรือว่ามีใครสักคนซ่อนอยู่ก็ได้ อันนี้มาถามเฉยๆอะว่า เอ้ย เขารู้สึกยังไง มีความรู้สึกให้แล้วก็ชอบค่ะ แต่เนื่องจากเดวิลเนี่ยอาจจะเป็นเขามีใครอยู่แล้ว หรือคุณมีใครอยู่แล้วก็ได้ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าหลงไหลอะหลงไหลได้ปลื้มอะค่ะแอบหึงแอบหวงบ้างอะไรเงี้ยก็มีด้วยทั้งที่ไม่รู้ตัวเลยนะอย่างเงี้ยนะคะ สรุปนะคะ คนนี้นะคะ เขามีใจแล้วเขาชอบด้วยค่ะ ทั้งมีใจด้วยชอบด้วยรู้สึกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะสำหรับกอง2ค่ะ เลิฟๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ